Good morning. หนูอยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า
หมดสภาพ RTB ครับพับพับ TB ครับพับพับ TB ครับ เฮ้ย <laughs> จุกหายไปไหน อุ๊ยอุ๊ยเบาๆหน่อยที่คุณ โอ้ย อะไรของเอง หอยแล้วนะ ไปตู้เสื้อผ้าเลย
มีนักสำรวจรุ่นแรกค้นพบเส้นทางลัดเชื่อมกาลเวลา และลองจินตนาการดูนะคะว่า หากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ 65 ล้านปีได้อีกครั้ง ได้พบเจอและทำความรู้จักกับไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิด มันจะน่ามหัศจรรย์แค่ไหน
หนีเร็ว
วันนี้เราก็อยู่ที่ DDC นะคะ
พี่ออยทายว่าออก้าต่ออะไร
สะพาน
ผิด สวนสนุกช้างสวนสนุกช้าง ก็ออก้า
สนุกช้าง
ก็ช้างมันอยู่ข้างหน้ามาดูก่อน นี่
ส่วนช้างไง
โอ้โห ลองอธิบายที่มันคืออะไร
โรบอท หมวกแฟนซีมันแล้วมันก็ถือโทรศัพท์
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ถือสไลด์
นี่คือโทรศัพท์เหรอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วใส่อะไรอีก
แล้วมันก็ถือสไลเดอร์
อันไหน อันไหนสไลเดอร์ นี่เหรอถือสไลเดอร์
ค่ะ
ป้ามาดูของออก้าป้า
มันถือสไลเดอร์
และนี่ด้วย
และนี่คืออะไรคะ
สะพาน
สะพาน
มาดูของออก้าเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันตั้งชื่อให้มันว่าอะไร พี่ออ
โรบอทยักษ์ใหญ่
robot ยักษ์ใหญ่ของพี่ออนะครับอ่ะแล้วต่อไป ของออก้า ออก้าต่ออะไร
ต่อสวนสนุกช้าง
สวนสนุกนะ โอ้โห นี่คือสวนสนุกของออก้านะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย มันสนุกจริงๆเลย มันเป็นสวน
สนุกช้าง
เออ มันเป็นสวนสนุกช้างเหรอ
หรือเรียกง่ายว่า
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะ ไหนอธิบายดิมันเป็นอะไรบ้าง
มีลูกช้างสองตัวแล้วก็มีตึกนี่ไง
ไหนลูกช้าง อ๋อ นี่คือลูกช้างสองตัว
แล้วก็มีตึก
นี่อะไร
อันนี้ตึก
ตึก อ๋อ แล้วอะไรครับ
แล้วต้องต่อมาอีกก็คือต้องต่อจากตึก นี่
อ๋อ นี่ตึกมี tower ใช่ไหม มีชั้นบน โอ้โห เก่งมาก
แล้วมันก็มาทำลาย
เฮ้ยอย่าดิ
ไม่แค่อยู่ข้างๆจะได้รู้ของพี่ของนี้ของกา
อ๋อให้โรบอทข้ามฝั่งนี้ใช่ไหมให้มาสวนสนุกช้างใช่ไหม
สนุกช้าง
อย่า อย่างนั้นแหละ โอกาน่าจะคิดไอเดียอย่างนี้เลยโอกาน่าจะคิดไอเดียอย่างนี้เลย ห้ามเอาระบอด
มันถือโทรศัพท์ด้วย
ห้ามเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นก็รู้แล้วก็ไม่เห็น
ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ
ตอนนี้เราให้ พี่เลี้ยงนะฮะไปบอกออกัสออก้าว่าป๊าป๊าเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบ อ้าวมายังไงเนี่ย มายังไง มาทำอะไรที่นี่
หาป้า
เฮ้ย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 ลงมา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 เดี๋ยวพี่เขาว่านะเขาห้ามขึ้นไปเล่นบนที่นอนที่นี่เข้าใจไหม ห้ามเข้าไปแอบในตู้ห้ามเข้าไปเล่นอยู่ในอะไรต่างๆมาเล่นเกมกันไหม
เอา ซ่อนแอบซ่อนแอบ
เกมอะไร ซ่อนแอบ ซ่อนแอบนะฮะ
ยิงฉุบก่อน
มา
ใครชนะคนนั้นได้นับใครแพ้คนนั้นได้แอบ
ใช่
ปากกระเป๋ายิงชุบ
กระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ป้าไปแอบกับว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เป่ายิงชุบ ป๊าป๊าชนะ
ออก้าก็ชนะเหมือนกัน
แต่ออก้าชนะที่หลังออก้ากับพี่ออไปซ่อนโอเคไหม ไปซ่อนนะ
แอบ
ฮะ
หลับตาหลับตา
ไหน
หลับตาป้าล่ะ
หลับตา
ป้าหลับตา
Good morning. ไม่อยากพูด
ขออนุญาต SB Design Square นะฮะใช้เป็นสถานที่เล่นของพวกเราเพราะว่าพอเดินเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเป๊ะเลยเหมือนซื้อมาแล้วได้ฟรีอ่ะเพราะว่าเขาลด 70% โอ้โห เดี๋ยวเรามาหากันนะฮะ ว่าออกัสออก้า อยู่ไหน ออกัสออก้าอยู่ไหน ไม่ต้องห่วงนะฮะ SB Design Square เข้าใจดีครับเพราะที่นี่อยู่แล้วอบอุ่น อยู่ไหนนะเอ๊ะอยู่ใต้เตียงนี้หรือเปล่านะ ออกัสออก้าอยู่ไหนนะ
หาอยู่ไหนนะ
วาย
ป้าแอบกับสาว
เปล่าเข้ามาถามพี่เขาไม่ได้มีเจตนาอะไร เนี่ยชอบห้องนี้ไหมล่ะ
ชอบไอศครีม
มา
บอกให้แม่เขาซื้อห้องนี้ห้องนี้แพงไหมฮะ
9,900 ค่ะ
9,900 ตัวไหนฮะเตียงหรือว่า
ทั้งห้องเลยเหรอ
แม่เจ้าทั้งห้อง ทั้งห้อง 9,900 SB Design Square เท่านั้น ไป เข้าตู้ต่อ
<laughs> จะโดนตบ
I love you.
มีคนไม่สบายอยู่ เหมือนตอนที่พวกเราอ่ะออกน้องตอนเล็กๆอ่ะ
ออกูด บีจู่เลย
พวกเรา <laughs> ซีเรียสหน่อย คือทำหน้าซีเรียสดิ
เข้าใจครับ
ทำหน้าซีเรียสดิลองทำหน้าซีเรียสดิ
เข้าใจค่ะ
หน้าออก้ามีสิวป่ะ ดูมีสิวป่ะไหนดูดิ
มีกากอะ
มีสิวป่ะดูดีๆไหนดูดิมีสิวป่ะ
มองน้ำลายลื่น
เย้ พี่ออกไปดูเลย
อ๋อได้อีนี่
ไปดูเร็วไปดู
คิดว่าน้องผู้ชายหรือผู้หญิง
นะคะ
หญิง
ฮะ
อุ้ยหนีบจุกวะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงทายก่อน
อุ้ยหญิง
ทำไมถึงคิดว่าผู้หญิง
ผู้ชายเกินแล้ว
อ๋อผู้ชายมีแล้ว
ตอบป้าก่อน
พี่ออ
อยากเอาทั้งอันเลยอ่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
อยากกินแบบแม่
ผู้หญิง
เพราะอะไรถึงคิดว่าผู้หญิงคะ
เพราะผู้ชายแล้วก็ต้องผู้หญิงเขาพูดว่าผู้ชายสองผู้หญิงสอง
อ๋อจะเอาผู้ชายสองแล้วอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายกี่คนล่ะเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งล่ะ
ปาเลี้ยงเองคนหนึ่ง
<laughs>
น้องคนที่สี่ชื่อว่าออเซง
อาก้าบอกน้องเขาชื่อออลิฟ
สมมุติว่าถ้าเป็นผู้ชาย ออก้าจะให้ชื่อว่าอะไรครับ
ออซัง
ออซัง
ออสังกะตัง
อ๋ออะไรนะ
อันคนนี้นะเดชนะเดชนะเดช
ออสัง
ไม่เป็นชื่อออะไรนะ
สังกะตังออสังกะตัง
เดี๋ยว
ชื่อว่าสั่งกระตังคุกิกาโร่
เอาแล้วนะฮะตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับเป็นหน้ากุ้มกิ่มมากเลยนะฮะ
ผู้หญิงเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ผลออกมาคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่เอามาใกล้ๆ
female คือผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อยากเอาผู้ชาย
อ้าวแล้วในท้องเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้เหรอ
ได้
ได้
คลอดออกมาเป็นผู้หญิงปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นผู้ชายเลยเอางี้น้องก็เป็นทอมมาเด็
ได้
เฮ้ยโอ้ยไอ้นี่เลย นี่ทั้งคู่ดูอะไรนี่ มองตาม นี่ ดูพี่อ๋อดูพี่อ๋อออก้าดูพี่อ๋อ ออก้ามา มองตามแล้วพูดว่า
สับไข่สับไข่
ไข่สับไข่
สับไข่ สับไข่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  เฮ้ยเวียนหัว
อ่ะสับไคร้ด้วย
สับไข่สับไข่สับไส้สับไส้สับไส้ สับไส้สับ สับไส้
สับไคร้
สับไข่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 
อุ้ย
สับไข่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 โอเค สับไข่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 สับ
อะไรใครสับอ่ะ
สับไข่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  สับไข่สับไข่ สับไข่สับไข่สับไข่ใส่ไข่สับไข่ใส่ สับไข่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 สับครับไส้สับไข่สับ โอ้ยเหนื่อยแล้ว